สโลกที่ลือลั่นที่สุดในปัตตภีของเซน ก็น่าจะไม่มีใครเกินสโลกของ สองศิษย์ชินเชาและก็เว่ยหลางซึ่งเป็นศิษย์ของ สังฆปรินายกองค์ที่ห้า แห่งนิกายเซน แล้วก็ อาจารย์ต้องการที่จะ ยกตำแหน่งให้กับ ทายาทคนต่อไปเพื่อที่จะเป็นสังฆปรินายกองค์ที่หก โดยให้ลูกศิษย์ แต่งโคลง เพื่อแสดงถึงความเข้าถึงถึงความ ว่าง การเข้าถึงถึงจิตเดิมแท้ของนิกายเซน หนึ่งในโคลงทั้งสองนั้นก็เป็นของ ชินเชา ใจความในภาษาไทยก็คือ กายของเราคือต้นโพ ใจของเราคือกระจกอันใสสะอาด